คือรำคาญนะ คนถามก็พอกันคนตอบหนักกว่าคนถามอีก
ยังไง
คือคนจะขอพระราชทานอภัยโทษได้เนี่ยต้องรับโทษก่อน ให้ดูทักษิณเป็นตัวอย่างนะครับมาถึงตำรวจเอาตัวไปส่งศาล ศาลเนี่ยก็ได้รวมโทษในหลายๆคดีแล้วก็ตัดสินโทษออกมาอยู่ที่8ปี พอเข้าสู่กระบวนการนี้ศาลก็มีหมายขังใช่ไหมฮะก็จะเข้าสู่กระบวนการของราชทัณฑ์
อืม
สิ้นสุดกระบวนการศาลตรงนั้นแหละจึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะขอพระราชทานอภัยโทษ
อืม
เป็นสิทธิ์ของนักโทษไม่ใช่สิทธิ์ของจำเลย
อืม
ไม่ใช่สิทธิ์ของผู้ต้องหา ต้องแยกสถานะของยิ่งลักษณ์ให้ออกว่าขณะนี้ยิ่งลักษณ์เป็นจำเลยที่หนีการฟังคำพิพากษาออกช่องทางธรรมชาติโดยตำรวจไปส่งแล้วก็มีตำรวจไปเดินช้อปปิ้งด้วยอยู่ที่ต่างประเทศแล้วไอ้ตำรวจคนนี้ก็กลับมายังคงได้ดิบได้ดีอยู่ทุกวันนี้ยังติดตามนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอยู่นะฮะยิ่งลักษณ์ยังไม่เข้าสู่สภาพของนักโทษ ขอไม่ได้ คุณทวีสอดส่องซึ่งเป็นรัฐมนตรีควรให้สติปัญญานี้แก่นักข่าวที่ถาม และประชาชนด้วยเพื่อที่จะได้ยืนยันว่ากระบวนการนั้นต้องนับหนึ่งที่ยิ่งลักษณ์กลับมารับโทษเหมือนที่ทักษิณกลับมารับโทษเมื่อกลับมารับโทษก็จะต้องแนบคำรับสารภาพว่าตัวเองทำผิดสำนึกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ไปกับคำร้องขอพระราชทานอภัยโทษนะครับแล้วมันต้องมีกระบวนการยื่นนะครับจะผ่านราชทัณฑ์จะผ่านกระทรวงยุติธรรมจะผ่านคณะรัฐมนตรีก็ทำนะฮะขณะนี้มันยังนับหนึ่งไม่ได้ในกรณียิ่งลักษณ์นะครับส่วนทักษิณพอมาถึงปุ๊บในกระบวนการนับหนึ่งมันก็เริ่มแล้วมันเริ่มแล้วก็ไปได้เร็วมากไงครับเพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สังคมไม่ควรงุนงงกับความอ้ำอึ้งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่แกไม่อยากตอบแกเลี่ยงที่จะตอบแกไม่พูดถึงหลักเกณฑ์หลักการใดๆให้สังคมมีสติสัมปชัญญะรวมทั้งนักข่าวที่ถามมีสติสัมปชัญญะเลยในวงเล็บหรือว่าสมมุติว่าแกไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ